เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะคุยกันทั้งในเรื่องของทองคำแล้วก็เรื่องของหุ้นด้วยวันนี้เริ่มต้นกันที่ทองคำกันหน่อยนะคะจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนหรือไม่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปก่อนจะคุยกันกับนักวิเคราะห์เราดูราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะราคาทองแท่ง 96.5 ขายออก 41,200 รับซื้อ 41,100 ทองรูปพรรณขายออก 41,700 นะคะรับซื้อ 40,355 บาท 92 สตางค์คุยกันวันนี้กับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เหมือนจะเริ่มเห็นราคาทองคำย่อๆลงมาบ้างแล้วหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาตื่นเต้นมากๆเลยประเมินสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มยังไงต่อคะพี่เก๋คะ
ค่ะ แนวโน้ม ต้องเรียนว่าผันผวนมากๆนะคะคาดการณ์ยากเหมือนกัน
ค่ะ
ก็วันศุกร์เห็นแรงเทขายอย่างกระหน่ำทีเดียวนะคะก็อาจจะส่วนหนึ่งก็ทองขึ้นมาเยอะนะคะ3สัปดาห์ เพิ่มขึ้นมา190ดอลลาร์นะคะก็มีแรงเทขายเกิดขึ้นมาหลังจากที่ทำ All Time High ก็ถ้าเป็นทองสปอตนี่ขึ้นมา 20% นะคะทองแท่งในประเทศขึ้นมา 25% นะคะก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีของทองแต่ว่าต้องบอกว่าก็ขึ้นมาเร็ว แต่ก็แรง นะคะ วันศุกร์เนี้ยจริงๆเกิดสัญญาณทางเทคนิคที่เขาก็เรียกว่าสัญญาณ ขายเกิดขึ้นในระยะสั้น
ค่ะ
นะคะคือณตอนนี้อาจจะดูทางเทคนิคอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะแต่เชื่อว่าราคาทองคำคงพยายามเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 2,400 เนี่ยบวกลบประมาณ20ดอลลาร์อยู่ นะคะก็อาจจะมีประเด็นการเมืองของสหรัฐเข้ามานะคะล่าสุดก็เมื่อวานร้อนแรงทีเดียว หลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยถอนตัวจากการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะเราก็ ตัวเก่งก็คงจะเป็นรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสนะคะก็
ค่ะ
ส่งเข้าชิงตำแหน่งน่าจะชัดเจนวันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคมนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเราอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ของบรรดาต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่โจไบเดนถอนตัวเนี่ยแน่นอนว่าทรัมป์น่าจะลอยลำมาแล้วแหละได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่แน่ๆเลยซึ่งพอจับทรัมป์มาผูกเข้ากับทองนักวิเคราะห์ก็จะบอกว่าถ้าทรัมป์มาเนี่ยทองก็จะมาเหมือนกันพี่เก๋มีไอเดียหรือมีมุมมองยังไงบ้างตอบความเชื่อหรือมุมเหล่านี้อะคะ
ใช่ <laughs> คาดว่านะคะก็ทำน่าจะมาน่าจะชนะนะคะเพราะว่าแฮร์ริสแบบว่ามาช่วงท้ายอย่างนี้เราก็ ถามว่าคะแนนความนิยมระหว่างไบเดนกับแฮร์ริสเนี่ย จริงๆไบเดนคะแนนนิยมดีกว่าเพียงแต่ว่าตอนดีเบตเนี่ยนั้นเขาก็คงพลาดนะคะก็คงมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะคะก็ทำมาถ้าทองก็คงขึ้นนะคะก็คง คิดว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ ใกล้ๆเลือกตั้ง ก็มีแนวโน้มนะคะว่าทองก็คงน่าจะขึ้น ก็จริงๆไม่ต้องรอเลือกตั้งก็ได้เนาะก็อีกสัก
อืม
เดือนสองเดือนข้างหน้าก็ทองคงน่าจะขึ้นนะคะแต่ว่าช่วงระยะสั้นสัปดาห์นี้คงติดตามตัวเลข GDP สหรัฐไตรมาส 2วันพฤหัส
ค่ะ
นะคะซึ่งตลาดโต ว่ามองว่าจะโตทั้ง 2% นะคะซึ่งถือว่าโตดีทีเดียวนะคะจากที่ไตรมาส 1เนี่ยโต 1.4% ดังนั้นวันพฤหัสสมมติตัวเลข GDP ออกมาดีก็ แสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกาไปต่อได้แต่วันศุกร์ เงินเฟ้อเป้าหมายนะคะที่เฟดมองว่า 2% เนี่ย หลังจากที่เดือนพฤษภาคมเนี้ยลงมาให้เห็น 2.6% นะคะทรงตัว
ค่ะ
2.8% ติดต่อกันมา 4 เดือน รอบนี้ตลาดประเมินว่าอาจจะเพิ่มขึ้น 2.5% ก็มีแนวโน้มลดลง
อ
ดังนั้นก็ยังเหืมือนคล้ายๆก็มีปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบเข้ามาอยู่ค่ะ
ม อืมคือเมื่อเช้ามีประเด็นหนึ่งก็คือจีนเขานำเข้าทองลดลงไปวูบมากๆเลยในเดือนมิถุนายนตรงนี้มันจะส่งผลไหมคะพี่เก๋ต่อเรื่องของราคาทองคำในช่วงนี้
ค่ะ ที่เขานำเข้าลดลงเนี่ยนะคะก็คือส่วนหนึ่งก็ ของเขาจะเป็นทองรูปพรรณมากกว่านะคะคือความต้องการทองคำมาจากทองรูปพรรณเราก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ นะคะขึ้นอยู่กับราคาทองด้วยนะคะคือจะไม่เหมือนลักษณะของการลงทุนเนี่ย จะขึ้นอยู่กับความผันผวนของราคาทองคำเป็นหลัก นะคะถามว่าโอเคจีนเป็นประเทศที่ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกแต่ว่า ก็จะมีความต้องการทองคำเพื่อการลงทุนที่แบบเข้ามาเก็งกำไร นะคะอันนี้คงส่งผลกระทบทางลบบ้างแล้วก็จีนเมื่อวานนี้ก็ตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง
อืม ค่ะ
นะคะ 0.1% ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะคะ
แบบนี้การย่อลงมาของทองเนี่ยน่าสนใจในการซื้อเก็บไหมคะหรือว่ามีคำแนะนำหรือกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนและคนที่เก็งกำไรยังไงบ้างคะ
น่าจะเริ่มซื้อเก็บได้นะคะ 2,380 ดอลลาร์เนี่ยเป็น SMA 20 วันนะคะแล้วก็คิดว่าโซนประมาณ 2,360 ถึง 2,370 ดอลลาร์เนี่ยก็เป็นแนวรับสำคัญอีกแนวรับหนึ่งนะคะ 2,360 ดอลลาร์เป็น SMA 50 วันนะคะ 2,370 ก็เป็นโร 11 กรกฎาคมคิดว่าน่าเก็บนะคะถ้าสมมุติเราคิดว่าทรัมป์มาแล้วก็เดี๋ยว ทองก็น่าจะขึ้นต่อ นะคะมีความไม่แน่นอนทางการเมืองของสหรัฐเข้ามา มีความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์เข้ามานะคะก็น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จุดเข้าซื้อก็น่าจะประมาณ 41,000 บาทต้นๆนะคะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแรงขายกระหน่ำก็จริงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็เห็นว่าราคาทองก็พยายามที่จะแกว่งตัวอยู่ในฐานในกรอบประมาณสัก 2,400 เหรียญบวกลบเนี่ยนะคะซึ่งถ้ามองกันไปในอนาคตค่ะปัจจัยส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่เอื้อให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นๆในช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็คือการรายงานตัวเลข Core PCE ของสหรัฐอเมริกา Core CPI ด้วยนะคะมันก็อาจจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวลดลงรวมไปถึงเรื่องของการเมืองของสหรัฐอเมริกาถ้ากรณีโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็อาจจะเป็นบวกต่อราคาทองก็ถ้าใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะซื้อเก็บได้ณแถวแนวรับที่ 41,000 บาทนี่เป็นทองไทยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นราคาสปอตหรือราคาทองโลกก็ดูแถวแถว 2,360 2,370 2,380 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ